ป้าดแดดแดดพี่น้อง ไม่มีที่จะอยู่แล้ว
เอามีแล้วค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอย <laughs> ว่าเปิดคลิปมาแล้วก็อยากหัว ว่าแม่นสิลำพี่น้องสาวหลอย <laughs> เว้าเจ้าของให้แล้วเว้าเองหัวเอง <laughs> โอ้ยบางทีก็หัวบางทีก็โศกก็เศร้าให้ผู้เดียวจักแม่นพี่สางดอกพี่น้อง ยังงงอยู่เจ้าของอ่ะ น้าสาวอันเก็บบ่แล้วหมากโมนี่
ให้ลุ่มมาดิ
ยังบ่ทันเบิดเนาะนี่หมากโมเพิ่น
เก็บน้ำอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ทันหมด
ยังหลายบ่อยู่ใน
หน่วยบักใหญ่เนี่ย 40 นะ
มันยังหลาย
มาเบิ่งหมากโมโกดังเก็บหมากโมเพิ่น
มีแต่หน่วย
บ่แม่นโกดังเก็บหมากโมเด้ โกดังเก็บอาหารในขณะนี้เนาะ อันนี้หมากน้อยบ่
แม่น
หมากน้อยขายง่ายบ่
หน่วย 20 หมาก
20 บ่
เออ
เออ สามหมาก 20 อันนี้พี่น้อง ขนาดหมากหนึ่งอะหมาก 10 บาท
หมาก 10 บาทขนาดบางหัน
มีคนมาซื้อนำแน่แล้วนี่ สบายดีป้าลุงเร็ว
สบายดี มีหน่วย 40 อยากซื้อบ่หน่วยหนึ่ง
อันนั้นหน่วย 40 พี่น้อง
บาท
บ่ บ่
เบอร์ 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 หน่วยละ 40 บาทพี่น้องนี่ อันนี้หน่วย 20 30 บาท
30 บาท
คนพู้นแหละ ไอ้สาวคนไปไว้เฮือนหลังนะ พอดีมีเอื้อยแล้วเหมาเนาะ 1,500 พี่น้อง รวมเบิดนะ 1,500 บาท
ลงมาไหม
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่เหมาอันหมากโมของน้าสาวเนาะ 1,100 ก็บ่ได้น้อยๆเด้พี่น้อง เพราะว่ามันมีหน่วยน้อย หน่วย 20 หน่วย 40 เนาะ คนไปจักรถละยาย เบิดละบ่ สะบุญนะพี่ กินหมากโม
โอ้
คันแม่นไปเลาะขายกะเพื่อสิขายเบิดได้พี่น้องดี แต่ว่ามีเอื้อยแล้วซื้อซอยเนาะ มีเอื้อยมีอ้ายซื้อซอยอุดหนุนเนาะ มื้อน่ะก็เอาไปเลาะขาย บ่สุกพี่น้อง แล้วก็บ่เบิดเนาะ แดดแฮง อันนี้มีหน่วยเท่าใด
30 กับ 20
30 กับ 20 บาทพี่น้องเบิ่งแน่ 1,500 กองกินพูดนี่แม่นเบิดบ่นี่ หรือไล่แล้วบ่ทันได้ไล่
1,500 วันนี้นะ
เรียบร้อย
เพิ่นไล่เรียบร้อยพี่น้อง
คือได้หลายแท้เงินน่ะ ของเจ้าคือได้น้อยแท้
เหลือ 1,520 บาทเลย หมากหนึ่งก็บ่ได้เอา
หายเลย
แถมหมากหนึ่ง โอ้ย
ก็ไปเอามากิน
เอื้อยแล้วซื้อให้อัน พรน่ะมาเอา พรมาเอาตั้งแต่เที่ยงพู้นละพี่น้อง แต่ว่าอลิสน่ะก็บ่นอนจักเทื่อพี่น้อง เพิ่นก็ถ่าจน 2-3 โมงแล้วเนี่ย <laughs>
มีดมามีดมาปาดเข้าตู้เย็นแน่
ซื้อให้พร700พี่น้อง ให้บาวโอเล่แน่เนาะ
เออแล้วก็เสียเมื่อน้ำกัน
ให้พรเอาเมื่อ เพิ่นมาแต่บ้านแล้วเพิ่นมาแหว่เด้
มาแต่มันติ้ว
แล้วก็ซื้อเอ้ยเราซื้อไปให้ เขากินในเฮือนเนาะ500 บาทพี่น้อง
ปาดครับ ไม่ใช้จานนะไม่ใช้นะ
กินจนเป็นหวัดโลดดอย
มาอยากพาหน่อย
โอ้ยหน่วยบ่งามนะ
หาเลือกดู
เนื้อเบิ้ง
ปาดรถเอาปาดปาด
นะ
คือบอกกระโตกมา
สุกบ่
ปาด
ปลูกเอง
สิได้ขึ้นสิได้เปลี่ยนใหม่
บักโมบ่เลิน เมื่อไร20 บาท อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ปาดทอดกว่าเอ้ยยากดิอุ้ยอุ้ยบ่แดง
แดงเยอะ โอ้แดงพี่เอามาใส่ถาดพี่ไว้
เอา
กินเย็นๆจังว่ามีแฮง
ปาดไปใส่ตู้เย็น
เอาลงมานะ
เอาตัวข้างมันยังบ่ออกเลยเอา ปาดปาดอยากเด้ ไว้จะไปทำงานเด้
มีดกันหน่อยพอโท
เจ้าก็เสียรถไปฮะเจ้าเสียทางใช้
ฮ้อนขนาด
ไปเอาเหลือเจ้าผู้บ่มีทุน เอาไปลุน
เจ้าจะ
ว่ามันลายอยู่
ก็ไปเอาน้ำกันนั่นแล้ว
หวานอยู่หรือเปล่า หวานอยู่พี่น้อง
กุ้มเฮาก็ตัดเอาไม้เฮาก็มี
อันนี้หน่วยละ20พี่น้องค่ะหน่วย40นะหน่วยใหญ่เนาะแต่ว่าละ20เราบ่ได้เอามาพี่น้อง
สี่หน่วย
ยังสี่หน่วยบ่
แม่น
เบิดสวนนะมีอันหน่วยใหญ่
ตัว40นั่นอยู่ในนี่นั่นสี่หน่วย
เออหอดที่หมากที่หน่วยใหญ่นะ
สี่หน่วยก็ยังอยู่ชวนน่ะกับปิดไม่ได้กันไม่ได้มือวานนี่
กำลังซุกพี่น้องนี่เนาะ แตงโม
หวานอยู่บ่
หวานอยู่
เอาขึ้นไปให้มันลูก
บ่อ่อยไปก่อนไปลอยนอนพี่น้อง
เหยียบใช้ได้เจาะ
สมมุติไปเผาอีลอยถานี่ มันจะกินแล้ว ข้าวเดียว คันแช่เย็นนี่คือสิแซ่บเนาะ
มันห่อน
มามีดหน่อยนะ
อุ้ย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 
ลองโต๊ะข้างฝุ่นเลย
ถ้าแม่นจีนมันตะโกนนี่ก็จำอยู่ว่า
เดี๋ยวเลือกเอาเขาไว้ หาลอยเนาะแยกไว้กันนั่นก็ให้พ่อน้ำเมื่อ
มันเปลือกหนาเนาะรุ่น
ใส่อันนั้นรถเนาะ
ใส่กระสอบเอา
ใส่กระสอบ
มันจะงอกง่าย
จ้อยเลือกใส่กระซับเอา ยัง6 7ยังนี่เนาะ
นับหมากมัน
หมาก33 บาทก็มี เขียนได้หมากมัน
หมักละ28หมักปาก ตัวนั้นคือ
จักแม่นจักรถเข็น
4 บาท
แก่มาผีละ3 4
หมักละ15 บาทนี่หน่วยใหญ่
ได้ให้เอื้อยนะพร อยู่ มา30
500
500ของเรานะ30บวก
30
บอลมีหมากซาวกับหมาก30
มีเจ้ามีเจ้า
มันปนกันนะดิ
มันปน
ซาวเออ30มี
มีแต่เช้า
หนึ่งสองสามสี่หมาก
ตัวนี้หมักเช้า
หมากซาว บวก80 บาท
200
บวก30บวกซาวนี่ บวกซาว
เขียนหมากมันว่ะ
นะซาวเราเขียนหมากไว้
เขียนหมากไว้
30
เช่นฝากมัน
บ่แม่นรักแด้อันนี้นะ
ราคากับมี
30พี่น้อง
เออเรื่องหายบักป้อง
เขาหายมันเถิดเลยนะ
โอ้โห30
แต่ว่ามีเพราะ เขากินเองแบบไหลใน
อันนี้ก็30จักร้อยเลย
มีเงิน บ่มีใน
ต้องสีลงเลย อันนี้ก็30
นี่
โอ้โอ้
เข้าไปทำไม
โอ้ยอยู่ก็ได้
30บ่ 330
อันนี้20บ่30
420
อันนี้20
80
อันนี้20
โอ้แดงขันลง
เอาแต่ยังไปกี่บาทบ่ยังจะบาทยัง60บาท เอาแต่หมักชามจังไรง่าย ครบแล้ว ป้าพี่น้องบริเวณน้อย จะหล่นกระชาม
งาม
มีแต่หน่วย
ตู้แช่ไว้เด้อ มันเย็นแล้วเอามาผ่ากิน
แข็ง
มันก็เป็นไอติมพวกไอ้ว่านเหรอวะ
ใส่สิกินเลย วัดจะเปียงนะจ้อยระวังเป็นวัดเด้อเบิ่งแม่
เงียบเฮียสิบ่นอนติมื้อแลง
เผานอนอยู่
ฮ้อนแห้งอย่ากินหลายลูกฮ้อนไหมนะ กินหลายเด้ออิ่มแล้วยาเด้อ กินแล้วไหมพอด
เอา ฟังฟังเอานี่ อยู่เล่นนะ ออกมา
มันนอนง่าย
ดูพอบ่ มันเหาะเด้ดีว่า แต่ขนาดเราเขา
เปลี่ยนน้ำพรกันแม่ใบ500เดี๋ยวจะเอาเงินให้นะสาวก่อนพี่น้อง เป็น1,500เนาะรวมเบิด เดี๋ยวสิมาลองปาด มันสิสุกบ่เนาะ ลองปาดเบิ่ง
ปานหมักดำๆนี่เด้อ
ใหญ่สุดก็คือหมัก40 บาท 50พี่น้องตัวน้องทำจับอยู่เทียงอะเนาะ
40
เอาส่งผู้ลูกยังบ่นอนบ่นอนเด้อมาเด้อกินหมักโมเด้อลอยเด้อ นี่ หมากเคย หมาก30พี่น้อง30 บาทกันเท่าไรระบาท26,000เนาะ มันห่อนเฮ้ยบ่นอนจิ อุ้ยสุกพี่น้อง
แดง
นี่ แค่นั้นนะสาวเก็บมื้อนั้นน่ะมือมันทันได้ตายแต่ว่ามันชั่วเนาะแค่น่ะสุกแล้ว
แต่ยัง
มันแดด
มันเช่าเก็บมันแดง
ป้าโถ สุกแดงเฮ็ดเจว่าอยู่
อลิสกินหมักโมอลิส เร็วเร็ว
ป้าพี่น้อง
หมักโมเด้อ
โอ้ สุกพี่น้อง
แดงค่ะ
อันนี้มักโม่ยัง
โม่นี่แหละ
มาซื้อมันนะแม่นมีซื้อบ่แม่นบ่
จักบ่ได้มีเลย มีเอาไหนมาแล้วก็มาปลูกแล้วนะบ่ได้ว่าชื่อนั่นชื่อนี่
กินแม่พร
อันนี้คือหงแดง
เจ้าของมักโม่น่ะบ่กินบ่
กินโลดเฮากินแต่อยู่เฮือนพุ่น
กินแล้วนะ กินอยู่
ใส่ยาพิษบ่ยัก
มื้อเช้านี่เนาะ
เนาะ
ว่างเที่ยงนี่เฮาก็กิน
ของเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นบ่อยากเด้นี่
โลด
พากันลักใส่ยาพิษบ่ยัก
โอ้ย
สำหรับ
โอ้ย
คันใช่
บ่
หมกโม่ปลอด
เจ้าตาย
ค่อยกิน
สาร
แต่เฮิง
หวาน
พิษ
แล้วอือ
พี่น้อง มันร้อนแล้ว อย่าคือร้อนในมันเจ็บปากตอนนี้นะ กินพร สะบุญมาไหม ป้าตัวนี้แดงขากวานนี่หรือเปล่า บางทีนั่นน่ะอยากเจ็บคอ
เราบ่ใส่ฮอร์โมนเห็นไหมนะ เราใส่ฮอร์โมนฮะ
ไม่ใช่ เอากระฉีดอัน
เนาะใส่ตู้กินเย็นๆคือสิคักพี่น้อง
ลุงจะฉีดอันนั้นเลยๆอยู่ดิ
เฮ้ยของแรกนี่นะแบ่งใส่กระสอบให้เนาะ
ยาน่ะ เอาใส่กระสอบเบิ้ลน่ะก็ได้ค่ะคนละสี
บ่ มันสิเต้นอยู่พรขี่ไว้อยู่บ่
บ่ห้องรถตาก
บ่ไหวดอก
ว่าทางมันดีอยู่
แดด
ใส่กระสอบของเหล็กกระหันกะใส่รถ
ใส่กระสอบรถ
นี่บ่ไหวดอก
จังบ่ยาก
มันบ่ให้ไผแซง
แล้ว เอาใส่กระสอบแล้วก็เอาเครื่องห้องก็เท่านั้นนะ
เออ
งอนเงินหาทงบ่มีมาเมืองโมบ่มีบ่
โมบ่มี
ตายมึง
ซิ่งพรน่ะมาคนเดียวพี่น้อง
เลยโคกได้หักศอก
โมได้คือแดงงามแท้นะป้า
1,500นี่
โม
ดทุกผักอะไรเนาะ
คุณหลายเด้อ
ปาดหลายๆมากไปเข้าตู้เย็นไว้
คือสิยังบ่หลายปานใดบ่จัก
ยังบ่หลายปานใด อันนี้
ยังไม่จะหน่วยหน่วยใหญ่
วันสิออกก็ยัง เลือกคือกันเบิดและให้มันได้
คือแดงงามแท้พอเลยนะ
ปีหน้าปลูกหลายๆเด้อ
ตายเลย
ปลูกงาน
เจ้าได้ปลูกตัวผักอะไรเนาะ
ข่อยบ่ปลูกหยังไรข่อย
ฮะ
บ่ได้ปลูกหยังข่อยขี้คร้าน
ยังให้วันหลาย
เดี๋ยวได้
ขี้คร้านนี่มา
คืองามบ่ละก็ดีแท้สาวงาม
จักเลยเนาะ เฮาก็บ่ฮู้นำมัน
เดี๋ยวสิมาใส่กระสอบ อีหยังจะเพิ่นเขียนอิหยัง
ข่อยถ้ากินนะข่อย
สาวพรบวก
หนาว
โย่
ฉันปลูกก็จะปลูกแต่มันบนบ่ได้รดน้ำจะบ่ได้รดน้ำ
เศร้า อันนี้ก็เศร้า80
หัวเนาะ
อันนี้มา30 140
ร้านเนี่ยท้อง
300สิบ่ได้สองกระสอบ
เล็ดเล็ดเล็ดกินมังโมนี่เอา
อืม
เล็ดเอ้ย
น้องแงกน้องแงกอยู่หัวเพิ่นเลย
มังโมนี่ไว้ไว้
เอาเศร้าหา
มาใส่สอบไหม ใส่สอบเดี๋ยวยกบ่คือ
เศร้า
อ๋อ
หามันกัน เศร้า
พอ พอดีมัดปากลอย
เอาใส่สอบมาอีกจักสอบ เออจักอันอันนั้นน่ะโตให้เนี่ย
ไปหากระสอบก่อน
มันสิมาแต่บ่ได้นะปะ เอามันหอบเดียวติ บ่ได้สองสอบ
พานมึงอาชีพจะพานบุญนันหิน มีพาเราเป็นเพื่อนน้ำบุญนันหิน
1,100 เอา1,100 ยังหาเงินบ่ได้
หางมาบ่ได้ ว่า
เงินก็บ่ต้องหมด
เอาไปพร
ยังผม
เอาไปใส่รถ
ไม่ใช่เลย
เพิ่นเอารถฮุนไดมา
มา
แดงคักพี่น้องเอ้ย แต่แสบเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มาหน่อยก็บ่ได้นอน
เดี๋ยวแดงคักแดงแน่เคยเห็นแดดนั่นก็คือ
นะตัว ยิ้มเลือดนี่ไปหั่นน้ำมา
เอาเลยอีลอย
ยิ้มแล้ว
ลอย
เดินตาที่
บ่นอน
จะตึงตึง
คงอยากขวำสินอนบ่ผู้
จะตึงตึงตึง
ความเลยนะว่า
แดงคัก
ตึง
มันจะความตะเฮิงอีกแล้วมาปลูกห่มมันความโคตรความตะเฮิงมัน
ตั้ง ไงเขาอุ้ย
ยังความไรอีกนั่น
โอ้นอน เนาะ เพิ่งนอน
ถ่ายไปถ่ายมาโทรศัพท์เพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไปค้นเมื่อพรของเจ้า
บ่กินไว้ได้มันสิเน่าก่อน
เดี๋ยวอัน ฟ้าใช้รถถูกบ่
บ่เน่านะมาพอมันบ่น่าเน่าเลย
พอเมื่อปั้นปูนเด้อ
ยายแค่นั้นแล้ว
เป็นเดือนบ่เนาะ
เมื่อปั่นญาติ
เอื้อยน้องแถวมานะ
เมื่อปั้น
พี่น้องเด้อ
กับเราสจอยนะปั้นเราเนี่ย ปูสจอยบ่น้อย
เอาหน่อยชุมเจ้าหั่นเด้
ปั้นก็จะ นำ
มาบ้านเจ้าน้ำ
เสื่องกินผู้เดียวเน่ามันสุเพราะว่าอากาศร้อนช่วงพี่น้อง
เมื่อให้ของเมียจะนำของ
เมื่อบ้านก็เมื่อให้แม่เจ้านำ
โอ้ยตก
มันบ่เน่าง่ายดอก
เฮ้ยเอ้ยลูกฮ้อน
โอ้ยพอแล้วมันสิล่นมันตก
เนาะอ่ะไป
โอ้ย เอาไปหันรุดลงหันก็บ่ได้กินเอา
เธอซ้ำนะบ่แม่น โอ้เห็นว่าอะไร
มันฮ้อนแล้วมันสุมันอันน่ะไว ใครดอกกันหน่อยก็ฮอดทางดีอยู่ พรมาตั้งแต่เที่ยงพี่น้อง
มันดูกันอย่างแบบ
มันจะเอากระสอบอ้อมไว้พร
เครื่อง
บ่เห็นดนพรใหญ่ขึ้นอยู่บ่พี่น้อง จื้อจะบ่เนาะ
เรื่องแตกรวมจะแตกหมุนเบิด
ดนแล้วบ่ได้เห็นกัน
จะเอาเพื่องมาใส่
สลอยก็บ่ได้เมื่อ
พรเอาเพื่องมาใส่ โอ้ย บ่มันสิกิ่งไปทั่วที่มันหลวมมันแน่รถค่ะ
พร สิยากยังเมื่อกับมักโมเด้อมักโมเด้อหน่วยละ30 บาทเอา <laughs> เออ
เอาเพื่องไปคนหายดอกไป
ปล่อยขี่ไม่แบบว่า
เดี๋ยวหา
อีหยังมักโมยังคือแตกเป็นนั่นนี่ บ่
ใส่
นี่นะ
มันแปลก
อันนี้แล้วพันอัน
เออ
พันหยัก
พันยักษ์เพิ่นอันนี้
อันนี้นะ
บ่หยัก
แล้วพันยักษ์นะ
คือได้หน่วยซ้ำนี่
บ่แล้วมันบ่หยักมันน้อยบ่แห้งก็น้อยก็บ่หยัก
นี่แล้วเบิดใหญ่ได้เนี่ย กหันเพิ่นบ่ซ้ำกับปั้นนะ
หวานเยอะยาย
สบายดีพี่น้อง วาง แดงงามเลย
กินชะบุญ ตัวเราอันน้องทามผ่าบ่แดงปานนี้พี่น้อง มันหมากคนละสีเด้
ตาปืนปะ
หมากสีดำกับหมากสีขาว
พันหยักบ่เห็นหยัก
อ้าวสองพ่อลูกนี่กะ
คันว่าพันหยัก
เอาเข้าในเพื่อให้มันแหม
ว่าพันหยักบ่เห็นหยักพ่อพันบ่
บ่นอนดอกมันอากาศร้อน
โยโย่ ไปนอนไปลูกไป
<laughs> กำลังสิขวำบ่ได้อยากนอนติ
มันเจ็บท้องอันเช้าพอแล้วพอ มันนั่น ฮ้อนรถน่ะก็พอแห้งแล้วเฮายังว่า เนี่ยตัวที่ให้เรียกเขาว่าเอาตัวนี้บอกว่านี่
โทรให้มาเอาแต่เช้าแต่ว่าเพิ่นเมื่อบ้านพี่น้อง ช่วงแดดจะบ่ไปหยังดอกข้าวเดียวหนึ่งทางดี
เนี่ยตัว เมื่อทางลัดเมื่อทางเถื่อน
อ่ะ เกือบเบิดสวน
ทางนี้ค่ะ ท่านมาบ้างไฟดับ
จักได้จักหน่อยได้แต่ว่าได้หลายเติบพี่น้อง
คือรถขายหมกโม่เลย
มักโมเด้อมักโมเด้อพร
เจ้าเมื่อน้ำเผยพร มาเข้ามาสื่อที่สวนได้จ้ะขายรถสื่อที่กันว่า เอาเลย
มันแดงเนาะเมื่อก็ใส่ตู้ เวลาเมื่อบ้านก็เมื่อให้แม่นำเด้อพร แม่เพิ่นน่ะก็อยู่กับน้อง สามพ่อลูกเด้ พอได้ลูกสองคนพ่อน่ะเป็นลูกกกเนาะ
ตัวเขา
เพิ่นก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ แต่ละมื้อก็เพิ่นก็สีข้าวก็บ่ค่อยว่างดอกพี่น้อง สีข้าวแล้วก็ไปส่งเขาเจ้า ขายห้ำเนาะ
เมื่อก่อน ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ
ไปเมื่อ
เมื่อก่อนบะ
อย่าซิ่งเลยเด้อเมื่อผัดบ่เห็นมักโมจักหมาก <laughs> ทางดีเด้พี่น้องเขาเจ้าตัดทางใหม่
เมื่อละเละตุ้มเป๊ะมาละเละตุ้มเป๊ะบ่
เมื่อแล้ว เห็นว่าน้อยๆแล้วก็ซิ่งขนาดได้ค่ะพี่น้อง <laughs> 20 ปีแล้ว น้องเคยเบาอ้อย เบาอ้อยก็ได้เป็นลุงคนแล้ว